น้าต๋อยเซมเบ้ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล แฟนการ์ตูนแห่ส่งกำลังใจ ก็ต้องเรียกได้ว่าต้องส่งกำลังใจเมื่อทางเพจ Facebook น้าต๋อยเซมเบ้ FanPage ได้ออกมาโพสต์ภาพ นิรันดร์ บุณยรัตพันธุ์หรือว่าน้าต๋อยเซมเบ้นักพากย์การ์ตูนชื่อดังในชุดคนไข้พร้อมกับข้อความที่ระบุว่า ต้องพึ่งถั่วเซียนอีกแล้วผม เอาไว้จะมาอัปเดตอาการให้ฟังนะครับ #ขอให้ผ่านพ้น #กำลังใจมาเต็ม หลังจากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจ ขอให้น้าต๋อยหายไวๆ พร้อมกับสอบถามอาการป่วยว่าเป็นอะไร อาทิเช่น หายไวๆนะครับน้าต๋อย แข็งแรงหายไวๆนะครับ หายจากอาการป่วยโดยไวนะครับน้าต๋อย เป็นต้น สำหรับน้าต๋อยเซมเบ้ปัจจุบันอายุ 69 ปี เริ่มพากย์การ์ตูนในปีพ.ศ. 2530 กระทั่งขึ้นแท่นเป็นนักพากย์ขวัญใจแฟนการ์ตูน และแฟนหนังเมืองไทยที่เคยฝากผลงานมาแล้วมากกว่า 100 เรื่อง สร้างความสุขความสนุกสนาน และเสียงหัวเราะให้กับผู้ชม จากทศวรรษสู่ทศวรรษ จากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะเป็นผลงานการพากย์ในการ์ตูนที่โด่งดังตลอดกาลอย่างดราก้อนบอล หน้ากากเสือ โดราเอมอน คินิคุแมน รวมถึงซิตี้ฮันเตอร์ การ์ตูนญี่ปุ่นที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในช่วงทศวรรษที่ 1980 ถึง 1990 กับการพากย์เสียงเป็นสายลับจอมทะลึ่งอย่างซาเอบะเรียว จนกลายเป็นที่จดจำของแฟนๆการ์ตูนมาโดยตลอด ทางทีมงานเราก็ขออวยพรให้น้าต๋อยหายไวๆ และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ